สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล ไปยังเจ้าผู้ครองราชรัฐลักเซมเบิร์ก ในโอกาสวันชาติของราชรัฐลักเซมเบิร์ก วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล ไปยังเจ้าผู้ครองราชรัฐลักเซมเบิร์ก ในโอกาสวันชาติของราชรัฐลักเซมเบิร์ก ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า แกรนดุกอองรี แห่งราชรัฐลักเซมเบิร์ก ลักเซมเบิร์กในโอกาสวันชาติของราชรัฐลักเซมเบิร์ก หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคล และความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และทรงพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความสำเร็จและความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวลักเซมเบิร์กสืบไป ความสัมพันธ์ฉันมิตรกว่า หก ทศวรรษ ระหว่างประเทศไทยกับลักเซมเบิร์ก ได้พัฒนาและเจริญงอกงามมาอย่างมั่นคงกอบกับความร่วมมือที่เจริญก้าวหน้า ทั้งในระดับทวิภาคี และภายใต้กรอบความร่วมมืออาเซียนสหภาพยุโรป หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าด้วยความสัมพันธ์อันใกล้ชิด และช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เราจะยังคงมุ่งกระชับความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆ ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีก ความร่วมมือดังกล่าวยังรวมถึงการพัฒนาศักยภาพความร่วมมือทางการเงิน การค้า การลงทุน และเทคโนโลยี อันจะก่อเกิดประโยชน์สุข แก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย เป็นอเนกประการ พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ระหว่างวันที่ สิบสาม มิถุนายน ถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา ศูนย์นาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี เก้าสองสี่ เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ระหว่างวันที่ สิบสาม มิถุนายน ถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีรัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ อัยการ แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบล ณ เมืองลินดาวครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ณ หอประชุมอินเซิร์นฮัลเลอร์ลินดาว นอกจากนี้จะทอดพระเนตรคอนเสิร์ตของวงซิมโฟนีออเคสตราเมืองมอนทรีออล และการแสดงเปียโนโดยนายอเล็กซองกองโตโร ณ หอแสดงดนตรีเอลฟิลฮาร์โมนี อีกทั้งจะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆ อาทิ พิพิธภัณฑ์ริสคราเตอร์ โบสถ์นักบุญเกออร์ก ปราสาทฮาบัวเกโอโทปลิเล อุทยานธรณีโลกยูเนสโกจีโอพาร์คริส พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งเคลเทนเวลอีฟ ศูนย์ถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษฮัมบวร์ก มหาวิทยาลัยฮัมบวร์ก พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบาวาเรีย และพิพิธภัณฑ์โบราณคดีแห่งรัฐไบเอิร์น สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นวคหายุสมธรรม เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรม สลับโหนบูชาเทพยดานพเคราะห์ ซึ่งคณะสงฆ์คณะธรรมยุตจัดถวายพระกุศล และถวายสวัสดิมงคล แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้นวคหายุสมธรรมมีความหมายว่า ธรรมที่เสมอด้วยอายุแห่งการกำหนดด้วยองค์เก้า หรือธรรมเป็นเครื่องเสมออายุด้วยนพเคราะห์ เป็นระเบียบการสวดมนต์ที่เรียบเรียงจัดขึ้นใหม่ ตามที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สาปุสเทโว สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่เก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ถวายพระพรแนะนำให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลากรมพระยาบำราบปรปักษ์ ให้ทรงจัดพิธีสวดสลับโหนบูชาเทวดานพเคราะห์เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้าสิบ พรรษาแทนรูปแบบการสวดมนต์สะเดาะพระเคราะห์แบบเก่าในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงกำหนดเป็นราชประเพณีสวดมนต์สะเดาะพระเคราะห์สำหรับพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาเป็นประจำทุกปี ส่วนที่พระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามมีข้าราชการหน่วยงานต่างๆตลอดจนประชาชนนำพวงมาลัยพานดอกไม้ผ้าไตรไปถวายและลงนามถวายสักการะหน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเผยแผ่และจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองและด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระจริยวัตรอันงดงามโดยทางวัดเปิดพระวิหารให้พุทธศาสนิกชนเข้าถวายเครื่องสักการะที่หน้าพระรูปและลงนามถวายสักการะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ มูลนิธิชัยพัฒนามอบเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งพระราชทานแก่ราษฎรและเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ วันนี้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิมูลนิธิชัยพัฒนาโดยนายดนุชาสินทวานนท์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งปทุมธานีหนึ่งพระราชทานจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลกรัมแก่เกษตรกรและราษฎรในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า คนที่ประสบอุทกภัยครอบคลุมพื้นที่เสียหายกว่า หนึ่งหมื่น ไร่ ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าวเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติโดยเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งผลิตโดยผู้เข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวพระราชทานสามแห่งได้แก่โครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสระบุรีผลิตโดยกลุ่มเกษตรกรอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนจังหวัดเชียงรายผลิตโดยกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและโครงการหารพันธุ์ดีค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลกทั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรได้มีเมล็ดพันธุ์ข้าวนำไปเพาะปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนและจำหน่ายสร้างรายได้เพื่อฟื้นฟูต่อไปในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงด้วยเมล็ดพันธุ์อันเป็นมงคลยิ่ง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ